S0203 ตำแหน่งพนักงานราชการ เป็นเมนูสำหรับเพิ่ม ลบ หรือปรับปรุงแก้ไขตำแหน่งพนักงานราชการ จากเมนูตำแหน่ง ใช้เมาส์คลิกที่รายการตำแหน่งพนักงานราชการ เมื่อมีการเพิ่มข้อมูลตำแหน่งพนักงานราชการสู่ระบบแล้ว ผู้ใช้สามารถเลือกค้นหาข้อมูลโดยคลิกที่แถบหลัก จากนั้นป้อนคำค้นหาในฟิลด์ใดฟิลด์หนึ่งแล้วกดปุ่มค้นหาข้อมูล เพื่อค้นหาข้อมูล หรือกดปุ่มแสดงทั้งหมด เพื่อให้แสดงข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูลทั้งหมดก็ได้ เมื่อต้องการเพิ่มตำแหน่งพนักงานราชการ สามารถทำได้โดยคลิกที่แถบเพิ่มข้อมูล ให้ป้อนเลือกข้อมูลจากรายการในฐานข้อมูลที่เป็นฟิลด์บังคับที่มีดาวสีแดง แล้วป้อนหรือเลือกข้อมูลจากรายการในฐานข้อมูล ในฟิลด์อื่นๆให้ครบถ้วน หากไม่พบชื่อตำแหน่งพนักงานราชการที่ต้องการ จะต้องไปเพิ่มในส่วนของข้อมูลหลักที่เมนู M03 ตำแหน่งเมนูย่อย M0310 ชื่อตำแหน่งพนักงานราชการก่อน โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์รหัสมาตรฐานที่สำนักงานกพ.ได้กำหนดไว้ เรามาลองเพิ่มตำแหน่งพนักงานราชการกันครับ เช่น เลขที่ตำแหน่ง 777 ชื่อตำแหน่ง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ประเภทภารกิจ เลือกภารกิจสนับสนุน อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 9,530 บาท อัตราค่าจ้างขั้นสูง 31,770 บาท ประเภทกรอบอัตรากำลัง เลือกกรอบอัตรากำลัง 4 ปี สถานะของตำแหน่ง เลือกสถานะตำแหน่งว่างที่มีงบประมาณจ้างแล้ว ฟิลเลือก อัตรากำลังจังหวัดชายแดนภาคใต้ เลือกไม่ใช่ เมื่อกรอกครบถ้วนแล้ว กดปุ่มเพิ่มข้อมูล เพื่อเพิ่มข้อมูล หรือกดปุ่มเคลียร์ เมื่อต้องการล้างข้อมูลที่หน้าจอ หลังจากเพิ่มข้อมูลแล้ว จะปรากฏตารางรายการด้านล่างครับ เมื่อต้องการแก้ไขข้อมูลใด ๆ ที่สร้างขึ้น ให้ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มรูปดินสอ ด้านหลังรายการที่ต้องการ ระบบจะเรียกข้อมูลเดิมขึ้นมาที่หน้าจอเพื่อทำการแก้ไข กดปุ่มยกเลิกเพื่อกลับสู่หน้าจอเดิม หรือปุ่มแก้ไขเพื่อบันทึกข้อมูลที่แก้ไขใหม่ เมื่อต้องการลบข้อมูลใด ๆ ที่สร้างขึ้น ให้ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มกากบาทด้านหลังรายการที่ต้องการ จะปรากฏหน้าจอยืนยันการลบข้อมูล กดปุ่มโอเคเพื่อลบข้อมูล หรือกดปุ่ม Cancel เพื่อกลับสู่หน้าจอเดิม การกำหนดสถานะใช้งานหรือยกเลิก โดยการทำเครื่องหมายถูกในฟิลด์สี่เหลี่ยมด้านหลังรายการที่ต้องการ แล้วกดปุ่มบันทึก เมื่อต้องการดูรายงานตำแหน่งพนักงานราชการ ให้กดปุ่มดูรายงานรูปแบบ PDF แบบนี้ครับ ข้อมูลจะแสดงในสกุลไฟล์ .pdf ผู้ใช้สามารถสั่งบันทึกไฟล์ โดยกดปุ่มบันทึก หรือถ้าต้องการสั่งพิมพ์ข้อมูลให้กดปุ่ม Print เมื่อต้องการส่งออกไฟล์ในรูปสกุล .xls ให้กดปุ่มส่งออกไฟล์ Excel ได้เลยครับ กดปุ่ม Save เพื่อจัดเก็บข้อมูล หรือกดปุ่ม Open เพื่อเรียกดูข้อมูล หรือกดปุ่ม Cancel เพื่อออกจากหน้าจอ